สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการประกอบแบตเตอรี่กันครับ นี่ครับเป็นแบตเตอรี่อะไร LiPo 4อะไรสักอย่างเนี่ย จำชื่อไม่ค่อยได้ครับเป็นแบต ความจุอยู่ที่ 3.2 โวลต์ต่อก้อนนะครับเดี๋ยวเราจะวัดให้ดูมันจะเป็นแบตแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้ครับ แต่ว่ารุ่นมันจะเป็นแบบว่า ขั้วเกลียวครับขั้วเกลียวก็สำหรับเอาไว้ไข เอาไว้ไขประกอบก้อนหนึ่งจะตกอยู่ประมาณ60 บาทครับราคาประมาณ60 บาทความจุจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 มิลลิแอม 3.2 โวลต์ 5,000 มิลลิแอมเนี่ยผมจะวัดให้ดู ตัวนี้นี่คนก็หลายคนก็นิยมเอามาทำลำโพงบลูทูธกันเพราะว่า แบตมันอึดดีแบตมันอึดดีแล้วก็ราคาไม่แพงมากเพราะว่าก้อนละประมาณ60 บาท นี่ครับมันจะอยู่ประมาณ 3.2 โวลต์แต่อันนี้ชาร์จไม่เต็มเดี๋ยวต้องชาร์จใหม่เพราะว่าผมเอาไป test ความจุละตัวนี้ผมมีเครื่อง test ความจุอยู่ของ ตัวนี้ก็ลอง test ดูแล้วได้ประมาณ 4,000 อยู่ครับ ประมาณ 4,000 มิลลิแอมได้อยู่เนี่ยผมเอามา test แล้วนะ แล้วก็ test โดยการชาร์จเข้าไปด้วยนี่ผมก็มีเครื่องชาร์จทั้ง discharge แล้วก็ชาร์จ เพื่อว่าจะได้รู้ความจุมันแท้จริงครับมันก็อยู่ประมาณ 4,000 5,000 นะครับก็ถือว่าสูงมากเลย โอเคส่วนเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยววัดให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน จะอยู่ประมาณกี่โวลต์ ต่อก้อนนะอันนี้ผมขนานกันอยู่นะ ก็นี่ครับ 3.2 โวลต์เห็นไหม 3.25 โวลต์ แต่ละก้อนแต่ละก้อน อันนี้ผมจะใช้เป็นคล้ายๆ 4S นะแต่ว่ามันจะขนานกันนะคู่นี้ขนานกันนี่ก็ขนานนี่ก็ขนานนี่ก็ขนานแล้วจากนั้นไอ้คู่ขนานก็เอามาอนุกรมกัน นี่ครับมันอาจจะขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยนะเพราะว่าผมซื้อไอ้ลวดนิกเกิลอะไรเนี่ยมาไม่ตรงรุ่นมันไม่ได้เจาะรูมาครับผมก็ต้องมาเจาะเอง แล้วก็ต้องมา spot เองนี่ครับมาเจาะเองมายึดเองมันก็เลยเบี้ยวๆหน่อย นี่ อันนี้ผมได้มานานแล้วไง ได้มานานมากส่วน BMS นะครับแนะนำให้ซื้อถ้าจะซื้อต้องซื้อแบบว่าที่มี balance ด้วยนะ ถ้าใครไม่อยากเสียเงินซื้อ balance ข้างนอกแต่ว่า balance พวกนี้จะน้อยมาก กระแสมันน้อยมาก นี่ครับ balance มันอาจจะไม่ทันอ่ะ เวลาใช้งานจริงมันอาจจะไม่ทันครับแต่ว่ามันก็ยังช่วย balance ในช่วงที่เราไม่ได้ใช้งานอ่ะ มันก็จะเกลี่ย มันนี่อันนี้คือ BMS นะถ้าทั้งตัวนะแต่พอมันขายนะมันจะเขียนบอกว่า BMS with balance อะไรเงี้ย มี balance อยู่ในตัวเนี่ย balance ก็คืออยู่ชุดนี้ คือไอการทำ balance ก็คือ มันจะทำให้แบตนะแบตแต่ละก้อนนะสมมติว่าก้อนนี้มีแรงดันที่เยอะกว่าชาวบ้านเขามันก็จะกระจายไปให้ก้อนอื่นไง นึกออกไหมไอ้ก้อนที่เยอะก็กระจายไปให้ก้อนน้อยๆด้วย เนี่ยแหละ balance มันก็จะทำหน้าที่นี้เวลาเราใช้งานจริงมันก็จะได้หมดพร้อมๆกันไง ถ้าเราไม่มี balance นะก้อนไหนมันหมดก่อนปุ๊บมันจะตัดเลย โอเคนะส่วนวันนี้เราก็มาประกอบกันส่วนวิธีการประกอบครับคุณจะให้สังเกตนี่ครับ มันจะมีบอกคำว่า B1 เห็นไหม อาจจะมองไม่ค่อยเห็น B1 B B บวกเงี้ย B บวก B ลบ B1 B2 B3 B ก็คือย่อมาจากแบตเตอรี่นะครับ เวลาต่อเราก็ต่อเรียงตามลำดับไปเลย B ลบ B ลบก็คือแบตลบเดี๋ยวเราต่อจากขั้วแบตลบไปก่อนหรือจะแบตบวกไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราจะต่อกันเลยแล้วกัน เช่นอันนี้ B ลบนะพวกคุณอาจจะงงแน่เลยเดี๋ยวปากกามาเขียนให้ดู โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการต่อ BMS กันครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะวาด BMS ตามนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะต่อตามมัน ก็คืออย่างนี้ครับ อันนี้คือ BMS ใช่ไหม ผมจะวาดเป็นวิธีการต่อนะครับ BMS มันก็จะมีเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อย อันนี้คือ BMS นะ BMS ก็คือผมจะวาดตามขั้วมันเลยมันจะมีตรงนี้มีขาหนึ่ง มันจะมีทั้งหมด5จุดครับตรงนี้ <coughs> แล้วก็ด้านบนมีอีก2อันนี้คือจุดที่เหมือนว่าเอาไว้เชื่อมต่อนะครับโดยมันจะประกอบไว้ด้วยขา B ลบ B ลบ แล้วก็ B1 ตรงนี้ B1 แล้วก็อันนี้จะเป็น B2 แล้วก็ขา P ลบตัว P นะครับ P มันน่าจะย่อมาจาก power ครับ แล้วก็ P บวก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น B บวกแบตบวก และอันสุดท้ายก็จะเป็น B3 นี่ครับ นึกออกไหมอันนี้คือเป็น BMS BMS ก็คือตรงนี้ นี่ของชุดนี้เลย ผมเอามาวาดลงกระดาษนะเดี๋ยวจะสอนวิธีการต่อ ส่วนแบตเตอรี่เราก็จะมีทั้งหมด4ก้อนใช่ไหมล่ะ แบตเตอรี่เราก็มี4ก้อน แบตเราก็มีอีก4ก้อนครับ1 2 3 4ก้อน วิธีการต่อนะครับ แบตมันก็จะมี อันนี้เป็นขั้วลบแล้วกันเป็นขั้วบวก ฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะเวลาเราเอามาต่อใช้งานจริงเราต้องอนุกรมนะครับอนุกรมเราต้องต่ออย่างนี้นี่ต้องสลับขั้วมันอย่างนี้นะบวกแล้วก็ลบ แล้วก็นี่ลบแล้วก็บวก ก็คือเอามาต่ออย่างนี้ครับ ต่ออนุกรมกันโวลต์จะได้สูงขึ้น ก็เป็นประมาณก้อนหนึ่งแบตมันจะอยู่ประมาณ 3.2 โวลต์ใช่ไหมที่ผมวัดเมื่อกี้อะ ประมาณ 3.2 โวลต์ ส่วนถ้าใครอยากได้กระแสเพิ่มขึ้นคุณก็ไปขนานกันไง เอาแบตมาขนานกัน นี่ครับก้อนหนึ่งมันจะอยู่ประมาณ 3.2 โวลต์ครับ 3.2 โวลต์แต่ละก้อน 3.2 โวลต์ นี่แต่ละก้อน เวลาเราต่อกับ BMS ครับ จุดนี้ก็คือก้อนละ 3.2 3.2 พอมันรวมกันก็คือ 3.2 บวกกันทั้งหมด บวกกัน 4 ก้อนน่ะ มันก็จะได้เท่ากับกี่โวลต์ล่ะ 3 4 3 12 12.8 โวลต์ครับ 12.8 โวลต์แต่จริงๆเวลาชาร์จจริงนะครับมันชาร์จเต็มที่ น่าจะอยู่ 3.4 นะ เราจะต้องใช้ที่ชาร์จ ที่เป็นของมันอะมันจะอยู่ที่กี่โวลต์วะ มันเดี๋ยวผมค่อยไปคิดดูอีกทีนึงแล้วกัน คือเวลาใช้ซื้อที่ชาร์จต้องเลือกให้ตรงรุ่นมันด้วยนะครับถ้าเลือกไม่ตรงรุ่นแบตคุณจะพังได้ง่าย โอเคนะมันก็จะอยู่ประมาณ 12.8 โวลต์ไฟที่มันใช้งานอยู่เวลาต่อครับให้เราดูที่ขั้ว B ลบก่อนเลย B ลบก็คือให้ไปต่อกับแบตขั้วลบครับ B ลบก็ไปต่อกับแบตขั้วลบไงนี่ไงอันนี้คือขั้วลบของแบตใช่ไหม แล้วจากนั้นไอ้นี่เราก็ตีเป็นแบตก้อนที่1ไป B1 ก็คือแบตก้อนที่1แบตเตอรี่ก้อนนี้ ก้อนที่1แล้วนี่ก้อน2นี่ก็ก้อนที่3อันนี้ก็ก้อนที่4ก็ต่อตามนี้เลย B1 เราก็ เอาไปต่อกับจุดที่นี่ จุดแบตก้อนที่1นึกออกไหม ส่วน B2 นี่ B2 เราก็เอาไปต่อกับแบตก้อนที่2ครับ นี่ เข้าใจ B2 B3 ก็เอาไปต่อกับแบตก้อนที่3 B3 ก็เอาไปต่อกับแบตก้อนที่3ครับ นี่ แล้วก็ B สุดท้ายก็คือ B บวกก็คือเราก็เอาไปต่อกับขั้วบวกนี่ไงเห็นไหมนี่ก็คือขั้วบวก เราก็เอาไปต่อกับขั้วบวก ก็จะต่อประมาณนี้แหละครับนี่ B อันสุดท้ายก็ไปต่อกับขั้วบวกของแบตเตอรี่นี่ส่วนมันจะมีขาเหลืออยู่2ขานี่ P ลบกับ P บวกก็คือขาที่เอาไปใช้งานเนี่ยครับ เนี่ย ขานี้ก็จะเป็นขาที่เราเอาไว้ใช้งาน เป็นขาไฟ ขาลบกับขาบวก ตรงเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ 12.8 โวลต์ จุดเนี้ย มันจะเท่ากับจุดนี้นะครับมันจะเท่ากับจุดแบตเตอรี่ตรงนี้แต่ว่ามันจะมีชุดวงจรข้างในไง มันจะเป็น protect ที่ว่า ถ้าไฟเกินหรือไฟช็อตอะไรอ่ะมันจะตัดไง มันก็เลยจะปลอดภัยครับ เราใส่ BMS ก็เพื่อความปลอดภัยก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นี่ครับ ก็ส่วนใครอันเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกับที่ผมบอกเมื่อกี้อะแต่นี้ผมมีแบตทั้งหมด เมื่อกี้ผมบอก1 2 3 4ใช่ไหมล่ะ เนี่ยแต่นี้ผมขนานไงเนี่ยเห็นปะจะเห็นว่ามันขนานกันอยู่ เนี่ย มันก็เลยจะได้กระแสที่เพิ่มขึ้นกระแสเพิ่มขึ้นก็คือทำให้ลำโพงเราเปิดได้นานขึ้นนะครับไม่ได้ทำให้ดังขึ้นนะ ไม่ได้ทำให้ แอมเราดังขึ้นแต่ว่าจะทำให้เราเปิดได้นานขึ้นครับถ้าเราอยากจะดังขึ้น เราต้องเพิ่มแบตไปอีกครับเป็น 4S 5S 5S 6S อะไรก็ว่าไปให้โวลต์มันสูงขึ้นครับ โอเคต่อมาเราก็จะประกอบกันนี่ครับผมก็พอจะเดินสายไว้บ้างแล้ว ก็อย่างที่บอก B บวกผมก็เอาไปต่อกับแบตขั้วบวกเลยนี่ ฝั่งนี้แบตขั้วบวก B บวก แล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะต่อให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง เนาะ วิธีการบัดกรีก็ไม่ได้ยากนะครับก็หาสายไฟเส้นที่มันใหญ่ๆหน่อยเพราะว่ากระแสเราสูง ก็ต้องใช้เบอร์ที่มันใหญ่นิดหนึ่ง แล้วเราก็ เติมตะกั่ว ไว้ที่ปลายสายไฟนี้ก่อนนะนี่ ไม่ต้องปอกสายยาวนะสั้นๆสัก3 มิลก็พอละ 2-3 มิลพอแล้วเราก็มาอัดตะกั่วที่ตรงนี้ครับ นี่แค่นี้พอแล้วก็เอาไปบัดกรีแปะ แล้วค่อยเดินสายให้มันสวยๆงาม นี่ครับ เรียบร้อยง่ายๆ ที่เหลือก็แค่เดินสายให้มันสวยงามเฉยๆ ให้มันพอดีครับอย่าให้มันยาวไปหรือสั้นไป มันจะได้ดูเป็นมืออาชีพหน่อย โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินเดินให้มันครบทุกเส้นครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าที่จริงมันต้องมีอะไรมาหุ้มให้มันดูดีหน่อยไอ้เป็นอะไรเขาเรียกเป็นฟิล์มสีฟ้าๆเนี่ยสีฟ้าที่ต้องมาหุ้มแต่ผมยังไม่มีครับก็เลยเปลือยๆอย่างนี้ไปก่อนเนาะ แต่ก็คิดว่าใช้ได้แล้วแหละลองวัดโวลต์ดูครับ โวลต์มันต้อง โวลต์ที่มันออกแล้วเราจะต้องวัดตรงจุดนี้นะ ตรง โวลต์ที่เราไปใช้งานนะครับจุด P นะครับ P ลบกับ P บวกนี่ครับ ขึ้นละ 13.03 โวลต์ครับ ยิงเพราะว่าไฟมัน บางก้อนมันก็สูงบางก้อนมันก็น้อยไงมันไม่ใช่ 12.8 ไงเพราะว่ามัน 3.2 กว่ามันก็เลยขึ้นมาเป็น 13 โวลต์ ก็ถือว่าใช้ได้ครับนี่ 13.04 โวลต์ ก็เอาไปใช้งานได้ครับเดี๋ยวลองดูลองช็อตดูดิ ว่ามันจะแรงประมาณไหน นี่ครับ แบตพวกนี้เอาไปสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ได้นะ เดี๋ยวผมจะลอง หนีบนี่ดูแล้วก็ลอง ช็อตมันดูว่ามันจะแรงประมาณไหนน่าจะแหกไหม เดี๋ยว ลองหนีบดูก่อนครับหนีบยากจังเลย เพราะว่าพวกนี้มันจะตัดไง เวลามันมีเกิดการช็อตหรืออะไรมันจะตัดตอนนี้ผมก็ ต่อสายเอามา2อันเดี๋ยวลองวัดไฟดูก่อน นี่ครับลองวัดไฟดูอีกรอบหนึ่ง นี่ 13.03 จะดูว่ามันแรงประมาณไหนนะ นี่ ก็ ตัดไปแล้วเห็นไหม นี่ครับการมี BMS ข้อดีคือมันจะตัดอย่างนี้แหละแต่ว่าทิ้งไว้สักพักหนึ่งมัน จะใช้ได้นะครับหรือว่าถ้ามันตัดอย่างเงี้ย เราสามารถ รีเซ็ตมันโดยการเอาขั้ว P ลบนะครับ P ลบกับแบตลบช็อตให้มันถึงกันเป็นการรีเซ็ต BMS ครับตอนนี้มันตัดไปแล้วใช่ไหม นี่เดี๋ยวลองรีเซ็ตอย่างเงี้ยเอา P ลบกับเนี่ยให้มันถึงกันอะช็อตให้มันถึงกันแล้วมันก็จะใช้ได้อีก ลองวัดไฟดู ว่ามันจะมาไหม นี่ครับมาแล้ว เห็นไหม -13.4 ก็ เป็นการประกอบแบบอย่างนี้ครับจุดนี้ก็ไปใช้งานเนี้ยได้ ลองช็อตมาดูอีกที ตัดไปแล้ว มันจะตัดบางทีเราใส่โมคาปาไปเยอะๆเนี่ยมันจะตัดประมาณนี้แหละ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นการประกอบแบตง่ายๆสำหรับใคร อยากจะประกอบแบตเองก็ลองดูแล้วกันครับแต่ถ้าใครขี้เกียจก็ซื้อเอาก็ง่ายกว่าครับเพราะว่าการประกอบแบตเองมันจะต้องใช้อุปกรณ์หลายอย่างอยู่นะ เราจะต้องซื้ออุปกรณ์หลายอย่างในการประกอบแนะนำถ้าใครประกอบแค่แบตแค่ก้อนเดียวก็ซื้อขอเอาดีกว่าครับสะดวกกว่าแต่ถ้าใครอยากประกอบเล่นอยากลองวิชา กันสมองฟอ ก็ลองดูแล้วกันนะครับซื้อมาประกอบ ก็จะอุปกรณ์ก็จะหลายตัวหน่อยอาจจะแพงกว่าการประกอบเองครับเพราะว่าค่าส่งมันแพงมาก โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ